ไปแล้วครับ i5 Gen 10 2 ตัวสภาพพอใช้ ภายนอกพอใช้นะ ภายในสภาพดีมาก นี่ ตัวที่1ตรึงบ๊อบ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 นี่ข้างหลัง แต่ลดราคาย่อมเยาเป็นราคาพอใช้ ขายแบบพอใช้ เพราะว่าด้านหน้าเลอะๆเทอะๆหน่อย นี่ เห็นไหมมีรอยฝุ่นรอยอะไรฮะ ได้ตัวนี้เลยนะ เห็นไหมครับ มันมีรอยนิดหน่อย ฝุ่นเคอะๆแต่ตัวนี้ถือว่าสวยกว่าตัวอีกตัวหนึ่ง อ่ะ นี่หนึ่งตัวนะ อีกตัวหนึ่งอันนี้เลอะเยอะกว่าที่เคยให้ดูในคลิปก่อนหน้า อ่ะ มันมีรอย เห็นไหม รอยเนี้ย กับรอยปากกาแดงเนี่ย ใครไม่รู้มันเขียน สนจริงๆ อ่ะ part number นี้ครับ ส่วน serial number ก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายด้วยกล้องให้อีกทีหนึ่ง เพราะมันเล็กมาก ด้านหลังครับ สวย ใช้งานดีหมดนะ มีผล test หมดเลย ตึงตึงไปพร้อมกันเลยจากลูกค้าประจำอีกแล้ว ลูกค้าประจำอีกแล้ว แต่คนละเจ้ากับที่ซื้อตัวสวยไปนะ อันนี้ลูกค้าประจำอีกเจ้าหนึ่งซื้อ2ตัวเลย ส่วนตัวสวยนั่นก็ลูกค้าประจำอีกเจ้าหนึ่งซื้อไปตัวเดียว ที่ผมทำคลิป เอ้ย ทำคลิปอะไรแหละ ทำคลิปเปรียบเทียบว่าระหว่าง CPU สวยกับพอใช้ในร้านของ Gling-Comp แตกต่างกันอย่างไรแหละ พอคลิปนั้นออกปุ๊บ สินค้า2ตัวนี้ก็ออกเลย ยังไม่ออกเลยดีกว่า คลิปนั้นยังไม่ได้ออนไลน์เลย กำลังจะออนไลน์ในวันนี้ ยังไม่ได้ออนไลน์เลย แต่ถ่ายไว้เสร็จแล้ว ปั๊บ ไอ้2ตัวนี้ออกแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ ที่สนับสนุน Gling-Comp เสมอมา happy มาก ส่วนมากลูกค้าจะใจดี ลูกค้าที่มาซื้อร้านผมอ่ะส่วนมากจะใจดีนี่แน่ตัดไป Cyberpunk ตอนนี้ก็ดำเนินการมาถึงจากการอดัมสแมชเชอร์แล้ว แล้วนึกว่าจะยากกว่านี้ไปมาๆไม่ได้ยากมากว่าชนะแล้ว แล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายมันให้เราล่องเรือกลับมา เอ้ยไม่ใช่ล่องเรือดิ ย้อนกลับมาตอนอยู่กับเพนัมก่อนที่เราขอเพนัมไปทำภารกิจ เพนัมบอกว่าให้หนีไปกับเพนัมเธออยู่นอกเมือง เราบอกเพนัมว่าถึงออกไปนอกเมืองด้วยอ่ะ ไม่นานเราก็ตายอยู่ดี แสดงว่ามันต้องย้อนเวลาดิ ย้อนมาตอนที่ยังไม่ได้ไปอาราสกะทาวเวอร์ เราก็เลยขอว่าชีวิตฉันเนี่ย ฉันขอไปจัดการเพราะยังไงก็ต้องตายอยู่ดี เผื่อสักวันหนึ่งอาจจะได้เจอกัน ถ้าเอา relic ออกจากหัวได้โดยที่ไม่ตาย ประมาณนี้นะ อย่างเนี้ยเสริมอีกหน่อยหนึ่งดีกว่า ให้มันแน่นกว่าเดิมอันนี้เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง ก็ประมาณนี้ตอนนี้ ก็เท่ากับว่ายังไม่จบ ถ้าเมนบอร์ด จะ test ต่อไปก็ยังเอามา test Cyberpunk อยู่ เพราะใกล้จบแล้ว ใช้เมนบอร์ดกี่ใบในการ test Cyberpunk เอ้ย Cyberpunk จนจบ ก็นับไม่ถ้วนนะ เยอะอยู่ อีกชั้นหนึ่ง ห่อในห่อ อุ้ย ลูกค้าคนนี้คือลูกค้าเจ้าประจำที่เคยซื้อ 1660 Super เราไป เราจำได้นะ เห็นเราเปิ้มปั๊มเป๋อเราจำได้นะ ถึงเราจะมึนๆบ้าง แต่เราจำได้ อ่ะ ต้องเอาอะไรรองไปใต้ล่างนี้ก่อนให้มันแข็งแรง ก่อนที่จะวาง CPU ลงไป แล้วก็ตัดนี่ลงไปเยอะๆนะ กรรไกรนี่จะพังหรือยังเนี่ย มันจะเริ่มไม่หมดคมเมื่อไหร่ มันเริ่มตัดบับเบิ้ลไม่ขาดแล้ว ถ้าใช้เข้าไปลึกๆอ่ะ มันต้องรับคมมันนะ ดูดิ เห็นปะ เริ่มใช้มาเยอะแล้วอ่ะ แล้วก็จริงๆกรรไกรที่เอามาตัดบับเบิ้ลก็ไม่ควรเอามาตัดพวกกล่องพวกอะไรเงี้ย มันจะหมดคมใช่ปะ นี่เอามาตัดหมดเลย เรื่องเลย อ่ะ นี่ก็จะมีบุนุ่มๆอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นเราจะใส่ อันนี้ลงไป เพื่อลองอีกชั้นหนึ่งก่อน เลย อุ้ย ใส่เข้าไปนะ ตึงๆ อยู่งี้นะครับ ต่อไปก็ตัดหั่นข้างๆ ป้องกันข้างๆไป ดูซิเราจะหักมันได้ขนาดไหน อย่างนี้ นี่กัน CPU ไป สองด้านเนาะอย่างนี้ ให้ CPU อยู่ตรงกลาง จากนั้นก็มาตัดกล่องนี้ กล่องที่เราตัดประจำ นี่แน่ คลาสสิก คลาสสิก นี่ เหมือนสร้างเกาะกำบังให้กับสินค้า ใครชอบสร้างป้อมสร้างฐานแบบเกม RTS ก็น่าจะชอบแพ็คของนะครับว่าเหมือนกัน แพ็คของ แพ็คไปแพ็คมาสนุกอยู่นะ เสริมให้มันแข็งแรง เป๊ะ โอเค ขอบคุณลูกค้าประจำมากๆครับ ปิดฝา ปิด ผนึกซีล ซีลเขาเรียกซีลหรือซีล ซีลหรือซีล ปิด นี่ นี่ อุ๊ย หมด แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ก็เอาออกมาใหม่ เพราะอยู่ใกล้ๆ เราเตรียมไว้แล้ว เป็นไง เป็นการเตรียมแผนไว้ อย่างรอบคอบไหมครับ เนี่ยเวลาฉีกแม่งชอบขาดเงี้ย แล้วก็ต้องมาฉีกใหม่ก็จะเป็นเส้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปใหญ่เงี้ย เห็นนะ ทำไม ชอบขาดออกจากกันวะ อ่ะ แน่นๆ เสร็จแล้วครับ รอรับได้เลย นี่ งานแพ็คจากกิ้งคอป งาน test จากกิ้งคอปและสินค้าจากกิ้งคอป ผลทดสอบก็จากกิ้งคอป ก็จากกิ้งคอปอยู่แล้วเพราะว่า กิ้งคอปอย่างเดียวเลย ก็ทำอยู่เนี้ย ไป เตรียมส่งกันนะครับ เสร็จแล้วขอบคุณมากครับที่รับชมตึ้ง
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา